ปาดเบิ่งครับท่านผู้ชม ทุกคน โอ้โห
โอ้ย โอ้ ขึ้นมาแล้ว อื
อ
มื
ม
ว่าจะมาเอาอัน
บูสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาไปหยังมื้อนี้
ไปหาหน่อไม้ เฮ็ดมีอ้อนะคะ ตามโคกก็ได้
อืม
ไปเลาะโคกมาแล้วมื้อนี้ ก็เลยพากันมาหาหน่อไม้
เฮ็ดมีอ้อ ไปภูก็มีอ้อ <laughs> ก็เลยแบบว่า หาหน่อไม้ดีกว่าสิไปหาหน่อนางดินคือเก่าหั้นล่ะ
หาหน่อนางดินซะก่อน แต่หน่อยาวก็สิเอามือให้ยาย เพราะว่ายายสั่งความมาว่าอย่าได้มาเอ็ดหน่อไม้เค็มไว้กิน
ครับ อันนี้ก็หาตาม
เอ็ดไว้สองปีแล้ว ตันเก้านั้นเอ็ดไว้แล้วสองปีแล้วยัง เพราะว่ายังสวยอยู่ยังงามอยู่
ครับ หาตามห้วยลำพะยังเนาะ
เลยยะ บ้านบ่าวผู้ไทยทางนี้นะคะฝั่งหนองฮางนะคะมื้อนี้
เออ เอาไปลุ้นกันมื้อนี้ว่าเราสิได้อยู่บ่หรือมันสิยังอยู่บ่เพราะทางนี้เพิ่นหาดูเนาะ
ดีที่ถือมีดมานำ
อืม
ขาวขนาด
งานแรกแห้งมันสาวผู้ไทยพอแล้วนางดินบ่โอ้ขาวแท้
อันนี้คือเอาพอดีนะคะ ไม่ได้เอาอ่อนเอาแต่ปลายมันนะ
เสียมคมเด้อพี่น้องเอ้ยรับมาอย่างดีเด้มื้อนี้ก็ดีสสำหรับไว้ทางเลยอืม
อ่อนขนาด
อืม
หน่อนี้เป็นหน่อที่เราไม่ได้เอาหรอกก่อนบอก
อืมบ่ได้เอารอบก่อนนะ มันเป็นนี่ เป็นเยื่อกระดันหึ
ขาวก็เท่า
ขาวก็เท้า
อืมแต่มันเลยบุ
เห็นแต่ปลายขาวๆเห็นแต่หนอบ้ำอยู่
บั้มเลยล่ะ ขาวแล้ว
เทื่อก่อนน่ะเอาอยู่ข้างนี่มานี่มาออกอยู่ข้างนี่ครับโอ้โห โอ้ยาวแท้ ปาดเบิ่งครับท่านผู้ชม ทุกคน โอ้โห
โอ้ย ค่อยเห็น ค่อยเห็น
<laughs> สาวได้เห็นมื้อนี้นะ
<laughs> ค่อยเห็น
อ่าสาวได้เห็นสองหนอแล้วครับหนอขาว อืมบักใหญ่ครับ โอ้สุดยอดอีหลี เอา สาวบ่าวผู้ไทยก็เกือบเห็นเหมือนกัน
เกือบเห็น เพิ่นเขก่อนนี่
อืม <laughs> อืม สวยงามตามธรรมชาติเห็นแล้วบ่เฮ้ย
เห็นไหม
ปาด
ปลายก็หาดไปบางอย่างนี่
บ่ ปาดปาดเบิ่งพี่น้อง มื้อนี้สาวผู้ไทยคือ มานแท้เนาะ โอ้
สับเห็นปลายบนนี้หาดเลยเห็นบ่
อืม ก็อย่าขาดแต่ปลายมันน้อยเดียว
เขาไม่ได้กินฮอตปลายเนาะ
อืม มันคานั่นวางคาเหงามันพี่น้องของยายนี่
ต่อเพิ่น
มันได้ซับได้จั่งซี้
เอาเอา เอา ว่าละกินแต่ละได้กินแต่ละหน่อ
<laughs> น้ำมันไหล
<laughs> เฮาแล้วเฮาได้แล้วก็ออกมาไม่ได้
<laughs> ซับไป ซับปลายวีน้อยมัน
พอเชื่อเราไปมันโซนี่
ทิ่มไปหั่นล่ะ
นี่เด้
นี่ ของเก่ามื้อนั้นเด้นี่ เนาะ
อืม
ใหญ่บ่เท่านั้นล่ะ
อืม อืม ขาวก็ดอ
เอา
ไม่ต้องต้มมื้อนี้
หวานจ่วยๆเลย
ฝานและแกงเลยมื้อนั้นมันจืดโพด เนาะ
อืม
บ่าวผู้ไทยเพิ่นกำลังซับนะคะ หน่อขาวบ่
อืมน้องขาว แต่บ่ใหญ่ปานใด อืม
อืม
ถ้าอยู่เทิงโคกมันก็สิประมาณนี้
น้อย
มันบ่คืออยู่ดินทรายอยู่ริมห้วย
แม่น
ริมห้วยมันสิยาวแล้วก็ใหญ่ เป็นตาบ่เลิกก็ดอกว่า อืม อืม
อืม
แก่อยู่เด้นี่ก็ เพิ่งนั่นแหละได้ไปปาดเอาอีกได้นี่ นะคือคือคือมันมันอ่อนอยู่มันบ่อ่อนเลย เนาะ ขณะนี้เรา ได้พ้อหน่อนางดินแล้วครับสาวผู้ไทยพ้อแล้ว ขาวๆคือเก่า เบิ่งครับป๊าด เห็นปลายน้อยๆหนึ่ง บ่แม่นบ่แม่นว่าน้อยตัวนี้ <laughs> เกรียนบ่
ไม่ได้ โอ้ย
ทางเอาก็ได้วะ นี่
โอ้ ขึ้นมาแล้ว อืม
อืม นี่ครับ นี่คักใหญ่แน่ ขาวคักขาวแน่ อ่ากอนี้ได้สองสามหน่อครับ มีแต่หน่อขาวๆเนาะ
โอ้ปวดแขนเลยซับกึกบางอย่างนี่
<laughs> มันถึกเหงา
ซับพิษ
โอ้ยเพิ่นอันนี้เพิ่นใหญ่ตัวน่ะลำลำลำเพิ่นนี่เพิ่นใหญ่ เพิ่นเลยได้ในหน่อใหญ่ครับ พอแล้วแต่บ่ลึกปานใดครับ เอานี่ละทรงคือ ตาเต่านี่ล่ะ นี่ แต่ก็ใหญ่เติบอยู่ เบิ่ง งามเติบอยู่ครับโอ้นึกว่าเพิ่นสิบ่อั่น คักเฮานี่
เอ้า คือว่าแม่นี้อุ้ยงามก็หน่อหลายพร้อมบ่
อืม เห็นมันเหลืองๆมันเหลืองๆแบบนี้นึกว่ามันสิบ่ขาวซั่นดอก มันนอนอยู่ <laughs> ตั้งจิกเอาเลย
ก่อนนี้สองหน่อนะคะ แต่ว่า มันหนามเนาะเฮาไม่ได้มันหก
อืม
แก๊กแก๊กแก๊กอยู่ว่าผู้ไทยซับพูนข้างในพูน ฟังเสียงนะคะ ตอนเฮาซับ ขาวขนาด นี่ ขาวเด้
หวานตุ้ยๆเพิ่งนั่น
อยู่ข้างในขนาดเลยเนาะ
อืม
โอ้ นี่บ่าวผู้ไทยเห็นหน่อขาวมันนะคะ
อืม
ตอนแรกว่าแล้วเฮอเอาหน่อตาเต้ามันบ่พอซับไปซับมาผัด
อืม
เห็นหน่อขาว
ก็เลยบ่เอาหน่อตัวเต่าเลย
เอาหน่อขาวแทน
<laughs> เอาหน่อขาวแทน ตัวเต่ามันสั่นครับ เอาไว้ไงมันยาว
ผมไว้มันบ่นะ
อืม วางนี่แหละเนาะ
อืม
แก่นอยู่
สีหมอคมไม่ดีนะคะสาวผู้ไทยสวะไปหน่อยนึงกับมั้งไงเอาผู้ไทย จอกไปหน่อยนึงไปขาดเลย
นี่ หั่งไปหน่อยนึงครับ จิตไปถือปลายเพิ่น อย่างสวดเลย รู้เลย นี่ก็แบบคือแกนอยู่เมื่อนี้เขาก็ต้องได้ปาดออก
แก่นแก่นเนี่ยเบิ่งเบิ่งจะเส้นมองนี้เลย
อืม
แก่นแห้ง
เขาก็ได้ปาดพี่ละ พอเสียมคมอยู่ แต่ก็ได้การอยู่นี่ ถือว่างามเติบ เนาะ
อืม
เอา เจอเรื่อยๆอยู่ เนาะ โทษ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  ขาวแท้ อืม
เสียมคมนะคะไม่ต้องห่วงว่าสาวไทยจะซ้ำเอาแก่
อืม
ซ้ำเอาอ่อนซะดอกนี่ เบิ่ง หน่อลาย
เบิ่งพี่น้อง ห้อยเพิ่นซับหา ก่อนนี้มันนอใหญ่จังคือ
น่าจะหน่อใหญ่มั้ง
สาวผู้ได้แต่เห็นแล้วครับ ขาวคือเก่า
อืม
นี่
อืม
ขาวเติบครับ โอ้ย หน่อนี่ขาวอยู่ครับในกรอบละ
นี่
อืม โอ้อยู่นี่ สองหน่อครับ
ตอนนี้แต่พี่เอาแต่พี่ละ
อืม ข้าเหงานะมัน
<laughs> กิ้งไปเลย
สองหน่อ ขาวๆครับ โอ้แก่นอยู่เนาะซะ
ว่าสิเอาอ่อนๆบ่แก่ซ้ำบ่
อืม แก่ซะ อืม
ไก่กอแต่ไม่ใหญ่ปานใดแต่ว่าไก่คักเนาะ
นี่ไง อืม
อืม แต่การอยู่ เสียมยี่ห้อนี้คือนักทางไป
<laughs> เสียมาบ่ได้หนักเด้
โอ้
นั่นละ
อันนี้แล้วเนาะ
อืม
มันอ่อนๆเนาะ
ไว้สำหรับงัดเสียมนี่นะ ออกมาแล้ว
มันเป็นนั่นเลยว่าจังเห็นนอนนี้
อืมมันซุ่ม
ดินซุ่ม
ปิดซุ่มๆขึ้นมา เฮ็ดเลย
จักไม่ทันได้แน่ใจว่าหาดอยู่บ่ได้ยินแต่เสียง
ซับถึกดังพวดเลยครับ
นี่ เป็นบ่นี่
โอ้เกือบได้อยู่ ได้อยู่ดอก หมดเผลอหมดงามบ่
หมดงามแดง
โอ้โห
หมดแดงงาม
หมดแดงงาม อือหือ ไงครับครับ เอาขึ้นมาทิ่มขึ้นมาไว้
มาจิบ
อืม
มาก็เข้าบัดนี้
เขาหาก็แต่หึงแล้วเนาะแต่พร้อมเฮาพุ่นละอาทิตย์ก่อนพุ่นละ นี่ อืมมันนี่หลายอยู่
โอ้มันเอาแห้งมันจนได้แก้ฮอตเสื้อแขนยาว
ฮอนเอา
เป๊ะหมดอันนี้
มื้อนี้เนี่ยได้หลายครับมาเบิ่งผลงานเฮา มีแต่หน่อนางดินครับมื้อนี้นะ บ
ว่าจะมาเอาอัน
ู
หน่อเขียวมือใหญ่นั่นเอาไม้เข้ม
อ่า
ไม้ดอง หาผัดได้หน่อเขียวหน่อเดียวนี่ จังแม่นคักมื้อนี้
เบิ่งครับพี่น้องโอ้
เป็นอะไรบุ ฟุกคักฟุกแหน่เนาะ
อืม
แน่นอนนี่นะ
เบิ่งมีแต่หน่อใหญ่
หน่อใหญ่บัดขาวได้นะ
อืม
คักขนาดมื้อนี้นะ
งามคัก
โอ้
หาประเทศไปเรื่อยๆอยู่ ก็เลยไปว่าซับไปเรื่อยครับพี่น้องจนสุดสายมื้อนี้นะ
ไม่ได้คนหารัดแน่เนาะอีนึงก็ได้ก็เลยได้หา
อืมมื้อนั้นมันมีคนหาแล้ว มื้อนี้มีได้เพื่อหา
แต่ว่าเอาเอาคือเอาเฮ็ดนี่ดูนี่
เอาหน่อไม้อ้อ
เอาไปเอา หมัน
นี่แหละครับผลงานเฮาก็ได้มานเติบมานอีหลีมื้อนี้นะ
หมันนอขาวๆพุ่นนะเป็นตาสะออนแห้ง
อืม
นี่แต่อันขาวๆพุ่นนะ เห็นแต่ปลายเขียวๆแต่ขุดลงไปก็ขาว
มื้อนี้นะ อืม
เพิ่นได้น้ำฝนเนาะ
ก็ถือว่ายังขาวอยู่ แบบนี้แหละมันขาวเบิ่งขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนี่ เห็นไหม
ซับปลายเพิ่น
อืม มันอยู่ใต้ดินคักๆเลย มื้อนี้นะ เอาหมานเติบครับมื้อนี้ เอามื้อหน้ายังพ้อกันใหม่ครับเดี๋ยวสิไปจอบเห็ดก่อน
จ้ะ ค่ะ
อืม ออกบอกจั่งใดก็จั่งติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวจะอัปเดตทางเพจอีกทีนึงนะคะ
ครับผม เอามื้อนี้ก็ขอมื้อนี้ก็
ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ
อืม
คลิปนี้มื้อนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ
ไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ